สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบัน Idea Education ค่ะ ตัวสถาบันนะคะตั้งอยู่ที่ตัวเมืองเซบูซิตี้ค่ะ บรรยากาศค่ะก็จะเป็นสถาบันเล็กๆ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ โรงเรียนไม่ใหญ่มาก คือหอพักจะอยู่ข้างบน โรงเรียนจะอยู่ข้างล่าง ถึงเวลาก็นักเรียนสามารถเดินลงมาเรียนได้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกของเราก็จะมีหอพักภายในตัว ของเราจะไม่มีสระว่ายน้ำอยู่ภายในโรงเรียนนะคะ แต่เนื่องจากว่าของเราอะค่ะอยู่ใจกลางเมือง แล้วก็รอบๆอะเป็นห้างสรรพสินค้า เป็น community mall ค่ะ ทุกอย่างมันก็เลยครบครันอยู่ข้างนอก คือนักเรียนสามารถไปใช้บริการข้างนอกโรงเรียนได้เลยค่ะ
ตอนนี้แคนก็มาอยู่ที่ Idea Academia แล้วนะคะ โรงเรียนเนี่ยสวยมาก บรรยากาศคือมีตึกล้อมรอบ เห็นแม้กระทั่งทะเลโชคดีมากที่เป่ายิงฉุบแพ้
คุณภาพการสอนของคุณครูที่สถาบันนะคะ บอกได้เลยว่าคุณครูของเราอยู่เหนือ standard ค่ะ เนื่องจากว่าทุกคนได้รับการ train มาเป็นอย่างดีนะคะ เรามีการ train คุณครูอยู่ตลอดตลอดผ่านระบบของเซลตาค่ะ ซึ่งทุกคนที่นี่ก็จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยทุกคนก่อนที่จะเข้ามาเป็นคุณครูในสถาบันของเราค่ะ จุดเด่นของเรียนนี้ก็คืออาการศึกษาคุณภาพสูงในราคาที่สามารถจับต้องได้ค่ะ กินอยู่สบาย อยู่ใกล้ห้างเดินทางสะดวกค่ะโรงเรียนอยู่ไกลจากทะเลประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ เพราะว่าทะเลจะอยู่อีกเกาะหนึ่งแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่ในตัวเมืองค่ะ อยู่ตรงเซบูซิตี้ ถ้าอยากจะไปเที่ยวทะเลก็ต้องนั่งรถออกไปหน่อย แต่ก็ไม่ไกลมากค่ะ